สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ เด็กน้อยมีความสามารถคนหนึ่งครับ หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อขอบฟ้าทองคำค่ะ
ขอบฟ้า
ทองคำค่ะ
นามกุลทองคำ
ค่ะ
บ้านใหญ่บ้าน
บ้านอยู่โนนพัฒนาค่ะ
โนนพัฒนาหมู่อะไร
หมู่สิบเอ็ดค่ะ
หมู่สิบเอ็ดตำบล
เมืองปราสาท
ปราสาทอำเภอ
โนนสูงค่ะ
โนนสูงโคราชเราแล้วก็วันนี้วันที่เท่าไหร่ลูกยี่สิบสี่ พฤษภาคมหกห้า
ค่ะ
ก็ดูหน้าคนสวยนิดนึงแป๊บนึง โอเคครับปิดได้ครับเอ่อตอนนี้เราก็ อันนี้รางวัลอะไรลูกนี่เห็นรางวัลสวยๆชื่อรางวัลอะไร
รางวัล
เยาวชน
เยาวชนดีเด่นแห่งชาติค่ะ
ชาติสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอันนี้ก็ได้รับเอ่อเขาเรียกอะไรพระพิฆเนศเนาะอันนี้เป็นเอ่อมีรูปเราแล้วก็เป็นผลงานที่ได้รับรางวัลได้รับมันเขามอบมาให้แกมาอะไรลูก
สองพัน ค่ะ วันที่สิบห้าค่ะ
สิบห้าพฤษภาคมหกห้าที่ไหนลูกที่ไหน
ใช่ค่ะเซ็นทรัลโคราช
เซ็นทรัลโคราชนะครับเราส่งผลงานอะไรไปประกวดมั้ง
ส่งงานเต้นกับพี่ทัศน์ณ ตะกั่วทุ่งค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ทัศน์โอ้โห เป็นดารารูปหล่อในตำนานแล้วครับตอนนี้ ยังเต้นอยู่ใช่ไหม
เต้นค่ะ
อ๋อไปเป็น
แดนเซอร์ค่ะ
เป็นแดนเซอร์ประกอบอ่ามีส่งผลงานหนึ่งอย่างต่อไปอะไรอีก
ใช่ค่ะ แล้วก็ ลูกกตัญญูแห่งชาติค่ะ
อ๋อเราเคยได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของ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 โรงเรียนหรือของที่ไหนลูก
ของบริษัทนี้ค่ะ
อ๋อของลูกกตัญญูแห่งชาติปีที่แล้วหกสี่มีอะไรครับ
ปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ แล้วก็ตำส้มตำลีลาค่ะ
ผมตำลีลา
ได้ที่หนึ่งค่ะของของประเทศไทยด้วย
เหรอ ผมไม่ได้ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ที่ไหนลูกเนี่ย
กรุงเทพค่ะ
เหรออันนี้ไปส่วนตัวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คุณแม่พาไป
ผู้ใหญ่พาไป
ค่ะ
โอ้โหฝีมือเลยที่หนึ่งของของของระดับประเทศต้องต้องตำลีลาน่ะวันหลังมันต้องมาออกรายการหน่อยอันที่สี่
ใช่ค่ะ แล้วก็ร้อยพวงมาลัยค่ะ ไปถวายพระสมเด็จพระสังฆราช
ที่ไหนกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
ร้อยพวงมาลัย
ใช่ค่ะ
ประกวดแข่งขันหรือทำ
ประกวดแข่งขันค่ะ
โอ้โห
แข่งกับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดค่ะ
จริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
ฝีมือ ยอดเยี่ยมเลยแล้วตอนนี้อยู่มอะไร
อยู่มสามทับสิบหก
สามทับสิบหกคุณครูที่ปรึกษาชื่ออะไร
ค่ะ คุณครูนิตยา
นิตยานามสกุลอะไรนะกิติเวชการ
ค่ะ
นี่ครับเราอยู่ที่โรงเรียนโนนสูงที่นี่เนาะเมื่อเช้าก็ผู้อำนวยการก็ชื่นชมนะครับกับผลงานแล้วก็ให้ประกาศให้พี่น้องว่าเรารับทราบเพื่อนๆรู้โดยทั่วกัน รู้สึกยังไงกับความภาคภูมิใจตรงนี้บ้าง
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ รู้สึกขอบคุณคุณครูทุกท่านเลยค่ะ
ที่สั่งสมประสบการณ์และคุณพ่อคุณแม่พาไปประกวดใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ฝีมือร้อยมาลัยส้มตำลีลาที่หนึ่งแดนเซอร์บางทีเอออะไร ทัศน์นาฏกัวทุ่งเป็นศิลปินในตำนานเลยครับหล่อด้วยแล้วก็เป็นดาราโอ้โหฝีมือครับตอนนี้ก็ ความภูมิใจอันนี้ก็จะเก็บไว้เป็นที่ ภาคภูมิใจเราให้ลูกหลานไปดูเนาะภูมิใจของคนโนนสูงบ้านเองดานะครับอันนี้ก็ขอบคุณน้องๆน้องอะไรนะ
ขอฟ้าค่ะ
ขอฟ้าน้องอะไรนะ
ทองคำค่ะ
ทองคำชื่อเล่นชื่ออะไร
น้องพลอยค่ะ
น้องพลอยขอบคุณคุณแม่คุณพ่อด้วยนะครับที่ส่งเสริมและครอบครัวส่งเสริม ให้ ให้น้องมีความสามารถเพื่อประกอบใช้ในอนาคตทำธุรกิจหรือว่าจะทำงานทำการซึ่งเป็นเบสิกพื้นฐานในการที่เอาไปใช้ใน อนาคตข้างหน้าครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องฟ้าเป็นอย่างมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ